ฝันว่าโดนปล้น ฝันว่ามีโจรเข้ามาขโมยของที่บ้าน หรือฝันว่าโดนฉกชิงวิ่งราว จะมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เราลองมาฟังกันดูนะคะ ปกติแล้วฝันแบบนี้จะเป็นฝันร้ายใช่ไหมคะ หลายๆคนที่ฝันแบบนี้คงจะมีความกังวลใจมากเลย แต่จริงๆแล้วฝันร้ายแบบนี้คำทำนายมักทำนายไว้ด้วยดีนะคะ ชีวิตช่วงนี้ของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานหรือเรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีความหมกมุ่นกับเรื่องอะไรบางอย่าง เป็นจริงเป็นจังอยู่นะคะ ส่วนด้านโชคลาภหรือความโชคดี คุณกำลังจะหมดเคราะห์กับปัญหาที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายดีขึ้นค่ะ ส่วนถ้าใครมีเรื่องที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล มีคดีความกันอยู่ ทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่ เรื่องจะคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณฝันว่าทรัพย์สินของคุณหายไป เงินทองของคุณหายไป เพราะโจรมาขโมยเอาไปนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาแทนสิ่งที่หายไปในฝันนั้นนะคะ สำหรับเลขเด่นนำโชคในความฝันครั้งนี้คือ ศูนย์ สอง ใครฝันแบบนี้กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะคะ ฝันดีครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีก ใครกดแล้วขอให้ฝันดีกลายเป็นฝันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ฝันร้ายขอให้กลายเป็นฝันดี ขอให้โชคเข้ามาหาคุณโดยเร็วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ